น่าทานไหมคะ ยำหอยนางรมค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเสนอเมนูยำหอยนางรมนะคะ อันนี้เป็นหอยนางรมนะ อันดับแรกเราจะล้างผ่านน้ำเย็นนะคะ นี่เอามากรองก่อนนะ
โอ้แข็งเต็มเลย
นี่นะคะ
แบบแข็งแบบก็ ไม่มันก็อาจจะเป็นชิ้นสวยๆนะคะ
นะคะ
เพราะว่าเอาไปแช่ช่องฟรีซค่ะ อุ้ยนี่ยุ
นี่
แล้วก็ล้างผ่านน้ำเย็น
อันนี้คือน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นที่มีน้ำแข็งนะ
พอล้างเสร็จก็พักไว้
หลังจากที่เราล้างผ่านน้ำเย็นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ หรือจนกว่าน้ำแข็งจะละลายก็ได้นะช่วงที่เราพักไว้เนี่ยเราก็จะไปทำน้ำยำรอนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ส่วนผสมของเรานะคะในการทำยำหอยนางรมนะ ก็จะมีพริกนะคะ อันนี้ใช้พริกขี้หนูนะ เสร็จแล้วเป็นตะไคร้นะคะ หั่นซอย เสร็จแล้วหอมแดงค่ะ เจ้าตัวนี้เป็นน้ำตาลเคี่ยวนะคะ นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ
แล้ว
แล้วที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือมะนาวนั่นเองนะคะ นี่ขาดไม่ได้เลย
แล้วเราก็มึงซื้อมาอย่าง
เริ่มนะคะ อันดับแรกใส่ น้ำตาลเคี่ยวก่อนนะคะ
3 ช้อน
ต่อไปก็พริกเผานะคะ เราใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็จะใส่มะนาว บีบน้ำมะนาวลงไปนะคะ
เสร็จแล้วพูดได้หน่อยมาละ
มะนาวนี้ ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเอา
ชอบเปรี้ยวชอบหวาน
ชอบเปรี้ยวแค่ไหนนะคะ
แต่แอดมินชอบเปรี้ยว
เราชอบเปรี้ยวเราก็ใส่เยอะๆ
วัวเดี๋ยวไป มา
ต่อไปก็คลุกเคล้านะคะ ให้เขาเข้ากันนะ
ทำไมมันน้อย
อันนี้เราก็ทำการคนนะคะ คนไปเรื่อยๆ
ให้เข้ากัน
จนกว่าเขาจะเข้ากันนะคะ
แล้วเราก็ใส่น้ำ
หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำปลานะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยชิมรสอีกทีนึงเนาะ
ชิมรสนะคะ ปิดก่อน
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะใส่พริกค่ะ
ใส่
พริกตะไคร้นะคะ หอมแดง ใส่ลงมาหมดเลยนะคะ นี่
แล้วก็อันนั้น
เสร็จแล้วขาดไม่ได้เลยก็คือนี่เลยพระเอกของเรานะคะ หอยนางรมนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็ทำการ ว้าว น่ากินจังเลย
หัวมันหน่อยไป
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ชิมรส ชอบรสไหนก็เติมได้เลยนะคะ ง่ายมาก
แซ่บพอแล้ว
พอแล้ว แซ่บแล้วนะคะ
แซ่บแล้ว อร่อยแล้ว
อร่อยแล้วนะคะ งั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ นี่ น่าทานไหมคะ ยำหอยนางรมค่ะ